ฟ์สดรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 กันยาธูปปู่ครับ ใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วย ไปก่อนครับ ภาพมันมัวทุกคนมันเป็นอะไร อยากไปสำนัก อยากเจออาจารย์นะครับ ก็ทุกคนก่อนที่จะมาสำนักก็ศึกษาอาจารย์ได้ที่ทุกคนเข้าไปใน YouTube พิมพ์ว่าตามรอยนาคา EP ที่ 13 ไปฟังประวัติอาจารย์ก่อน ไปฟังที่ไปที่มา ว่าอาจารย์คนเนี้ยมันเป็นใครวะ มันมาเรียกตัวเองว่าอาจารย์นี่ มันมีความสามารถแค่ไหน มันมีบารมีแค่ไหน ไปฟังก่อนนะครับ ถ้าจะมาก็มาได้ที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อต บ้านโนนสามัคคี อำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์ ตั้ง GPS Location ว่าตำหนักปู่ใหญ่ ออ่างจุดน็อต บ้านโนนสามัคคี อำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์ ตำหนักปู่ใหญ่อ.น็อตเปิดทุกวันตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึง 17 นาฬิกา 30 นาที ถ้ากลัวมาไม่ทัน กลัวมาไม่ถูก ทักไลน์ที่อาจารย์ให้ไว้นะอ่ะเดี๋ยวแคปชุดเต็มกันเลยครับเพราะกลุ่มด้วย พี่บัวพี่ลุงรันเลขอีกหน่อย เออรันแล้วตัวนี้อ่ะโอเค ชุดนี้ทุกคนคงเห็นแล้วอ่ะแคปกันก่อนเลยครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาขอขมากรรมกัน สวัสดี 7,100 คน วันนี้คนดูไม่ถึงหมื่น เพราะว่าหนึ่งแหละ เพจก็เพจสำรอง พรุ่งนี้วันเกิดอวยพรมีสุขสันต์วันเกิดครับพี่เดือน เนี่ย FC คนนี้เคยมาที่สำนักแล้ว พรุ่งนี้ขอให้สุขภาพแข็งแรงเหนือสิ่งอื่นใดขอให้เฮงๆรวยๆถูก3ตัวถูกรางวัลที่1ร่ำรวยเจอแต่คนดีๆ สาธุ ชุดนี้ทุกคนก็คงเห็นแล้ว ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี2ใครชอบอะไรก็แล้วแต่ขอให้มี2อาจารย์ชอบ27 37 21เม็ดเดียว2772 3ตัวมี273 271นะครับ ผู้ใดมัก2อย่างครับอ่ะลองพูดมาชอบ2อะไรกัน ขอความคิดเห็นหน่อย ขอความคิดเห็นนะครับพี่น้อง มัก2อย่างเดี๋ยวธูปปู่จุดแล้วนะรอแป๊บหนึ่งธูปปู่กำลังทำครับแป๊บหนึ่งมัก2อย่างครับชอบ2อะไรพิมพ์มาหน่อยเดี๋ยวแคปชุดเต็มกันเลยครับเพราะบางคนเขาง่วงนอนกันเขาด่าผมแล้วตอนนี้อาจารย์เป็นกันเองมากไปมารอบหนึ่งครับเนี่ยติดตามอาจารย์น่ารักเสมอไหนใครเคยมาที่สำนักแล้วบ้างรอขอขมากรรมใครไม่เคยถูกหวยใครที่เป็น FC อาจารย์เดี๋ยววันนี้อาจารย์จะพาขอขมากรรมใครอยากสวดมนต์กับอาจารย์ครับ รู้จักอาจารย์ตั้งแต่เริ่มสร้างปูเนี่ย FC ตัวยงก็เนี่ย นะใครอยากขอขมากรรมกับอาจารย์ครับวันนี้จะพาสวดครับไปทุกอาทิตย์เลยค่ะเจออาจารย์ทุกครั้งเป็นกันเองมากค่ะเนี่ย FC ตัวยงมาตลอดเลยนะครับเนี่ยเห็นกันตลอด ดวงดีนะเนี่ย มาย่ำใดกับพ่อกันมาเป็นทางไปนะ <laughs> นะอันนี้ชุดเต็มนะครับชุดเต็มก็ชุดเมื่อกี้ชุดนี้คือชุดที่ตัดออกส่วนชุดนี้คือชุดเต็มนะครับแคปไว้ใครชอบโดนใจก็ ทำไมไม่มี29รู้ไหม มันชอบอั้นนะเลยตัดออก อย่าว่าย้อนหลังไปเด้อเก่าอย่าลืมเลข ที่อาจารย์ออกจาก อะไรนะห้องผ่าตัดนะ598นะงวดก่อนก็หมดเยอะนะแต่ว่าก็ติดไว้หน่อยนะ10 บาท5 บาท10 บาทไปบ่อยค่ะไปมาปีที่แล้วไม่เจออค่ะไว้มาใหม่เดี๋ยวจะมาทักไลน์อาจารย์ก่อนก็ได้ ร้านสุกติเนี่ย FC ตัวยงมาแล้ว ปังมากค่ะตั้งแต่เปิดเนตรมา ติดตามอาจารย์ตั้งแต่อาจารย์ยังไม่ดังเลยนะครับนี่เป็นไงดังแล้วเป็นยังไงอาจารย์ดังแล้วอาจารย์แบบหยิ่งไหมท่าใหญ่ไหมไม่มีเนาะ <laughs> อ๋อปวดขาครับแป๊บหนึ่งไปหาอาจารย์ที่สำนัก รู้จักตั้งแต่เฟซชื่อออนอตตี้วิบวับ <laughs> ตั้งแต่ปี62หลงรักเลยนะครับนี่อ่านไม่ทันก็อย่าน้อยใจนะครับ ทุกคนถ้าอ่านไม่ทันอย่าน้อยใจนะแป๊บหนึ่งนะแอดมินกำลังทำเลขธูปให้นะครับแล้วก็อ่ะธูปครับ แคปเลย946 94 96 46ระวังพวก99กับ66ไว้ด้วยนะทุกคน ลืมเขียนเลขลงให้ ระวังพวก99กับ66ไว้ด้วยเพราะว่า94 96 46มันตัดพวกนี้ระวังมันกลับหัวไงก็เป็นพวก94 99 6 4 6อะไรแบบนี้ระวังระวัง ระวังนะระวังเอาแล้วกันเนาะ แคปหรือยังพิมพ์สนใจดูไลน์มันเด้งไปหาเลยนะ ปลื้มใจที่ออนอตประสบความสำเร็จในทุกๆวันนี้นะครับขอบคุณนะครับ นะ94 96 46ก็99กับ66เอาแล้วกัน ดูไม่ได้เลยครับ พิมพ์946ให้หน่อยทุกคน เนาะมันมี99กับ66ด้วยนะในชุดนี้เดี๋ยวอาจารย์เขียนให้แล้วกัน ใครที่อยาก บูชาวัตถุมงคลก็บูชาธูปบูชาอะไรก็ไลน์นี้นะครับที่ถามว่าบูชาได้ที่ไหน ถ้าพิมพ์สนใจแล้วไม่เด้งก็แอดไลน์นี้ครับแอด536 GGKXT เพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันนะครับวันนี้คนดูสูงสุด 8,000 กว่านะ เอา @536GGKXT นะครับ